สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้องครับจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปอ่า เบิ่งแนวทางเลขสรุปครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาครับผมยี่สิบห้ากันยายนครับ มีหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งหรือว่าเลขเด่นหรือว่าเลขจับคู่ครับผม เข่าครับพี่น้องครับผมครับ สำหรับ อ่าเลขเด่นที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นส่งให้ครับพี่น้องเนาะก็ถือว่าเดินดีเด้อครับผมครับเข้ามาต่อเนื่องครับผม งวดที่ผ่านมากับเขาเทิงบนเทิงล่างครับพี่น้อง สำคัญว่าตัวประกบนี่แหละครับผมครับ ตัวประกบครับพี่น้องเนาะจังใดก็ ไปเบิ่งไปพิจารณานำกันเด้อครับพี่น้อง ครับบ่ว่าจะสำนักเก่าหรือว่าสำนักใหม่ครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันครับ มีเข่าอยู่ครับผม พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้เบิ่งเป็นข้อมูลเด้อครับผมในในการตามต่องวดวันที่ ยี่สิบเจ็ดกันยายนครับพี่น้อง เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังชุดสรุปลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาครับผม นำเชียร์ พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมแล้วก็ขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ครับผม ครับไปรับชมรับฟังเลขลาวพัฒนาชุดสรุปกันเลยครับ พี่น้องครับผมครับมาเบิงสำนักแรกครับพี่น้องเนาะครับ สำนักแรกพอเสิร์ชเด้อครับผม เลขเด่นเพิ่นกับเขาครับพี่น้อง เด่น เข่าตัวร่องเด้อครับผมเลขเด่นไปเข่าสี่แล้วก็เลขวิ่งรูดของเพิ่นกับ สี่กับแปดครับผม กอดข้อกัน เลขวิ่งเพิ่นก็มาอยู่ครับพี่น้องเนาะสี่แปดครับ สำหรับเลข หน่วยบนล่างครับผม เข่าที่หกเด้อครับผม ครับ เลขออกสองหก จับคู่บนลงล่างครับพี่น้องแปดสี่สี่แปดครับ นี่ครับผมสำนักแรกพ่อเสิร์ชครับผมเกาะติดไว้ เลขรูดเลขวิ่งนี่เพิ่น อ่ะ เลขวิ่งรูดหรือว่าเลขวิ่งนี่เพิ่นเดินดีเด้อครับผมครับ เลขวิ่งรูดอาจารย์ผู้ครับผม กอดข้อกันมาเลยครับพี่น้องเทิงสี่เทิงแปดครับ เลขออกสี่แปดครับ เต็มเต็มเลยครับพี่น้องเนาะงวดนี้อาจารย์ผู้ครับ พ่อเจริญศิลป์ครับผม พ่อเจริญศิลป์เข่าตะเลข วิ่งครับพี่น้องเนาะเลขเด่น ครับหลักหน่วยเพิ่นเข่าที่แปดเด้อครับผม ครับเสียดาย อ่าเพิ่นจับคู่บ่เข่าครับพี่น้องเนาะครับ ครับมาตามกันต่อเช่นเคยครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เลขเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับผมครับ ตั้งแต่ลงคลิปมากสองงวดติดครับพี่น้องเนาะครับ งวดนี้ เขาเทิงสองเขาเทิงสี่เลยได้อครับผมครับ สำคัญมาตัวประกบนี่แหละครับพี่น้องเนาะครับ งวดว่าหันไปประกบกับพี่สาวเกาหลีครับผมครับ พี่สาวเกาหลีเพิ่นหลุดเด้อครับผมงวดว่าหันครับ โอ้ลมพัดแห้งครับพี่น้อง ครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับผม แล้วงวดนี้ น้ำเชียร์พารวยจะไปตามให้อีกเด้อครับผม ครับ เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับผมบนล่าง ครับ ลาวพัฒนาพ่อสุรินทร์ครับพี่น้องเนาะ งวดวังหันเพิ่นกับเขาที่หกศูนย์ศูนย์หกงวดนี้เขาตัดตัววิ่งครับผม วิ่งบนล่างสี่กับสามครับผมครับ เสียดายครับพี่น้องเนาะเพิ่นจับคู่เก้าสี่เลขออก แปดสี่สี่แปดนี่ครับ พ่อบางพีครับผมพ่อบางพี ตัวนี้บ่หลุดจักเทียครับผมตั้งแต่อ่าพอให้ลงคลิป ก็คือเป็นเลขหลักสิบหลักหน่วยแหละครับพี่น้องครับนี่ก็เข้าที่แปดอีกแล้วครับผม บนมันไปจับคู่สี่แปดด้วยครับผมลงล่างครับ นี่จับตาเลข เด่นล่างให้ดีได้ครับผมเลขล่างสามตัวของเพิ่นครับ จะเป็นเลขสิบหน่วยครับพี่น้องเนาะครับ สิบหน่วยล่างครับ ตัวนี้เดินดีครับผมพ่อบางพีครับ บนแน่เด้อครับพี่น้อง ลำดับต่อไปอาจจะเอา เลขของ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งให้ครับพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เดินดีนี่ จะมาประกบกับเลขพอบางพี่เพราะว่า เลขล่างของพอนี่เริ่มนิ่งแล้วครับผมไอตัวสิบหน่วยล่างของพอครับ เริ่มนิ่งแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่งเทิงพอเจริญศิลป์ครับผม เพราะว่า ของเพิ่นนี่ ตามมานี่สองงวดกับเขาสองงวดนะครับผมเลขเด่นเพิ่นแล้วก็อยู่ในไลน์ที่เพิ่นให้ซ่อมเบิ่งไว้กับเขาครับผม ตอนนี้กำลัง หาข้อมูลครับพี่น้องเนาะ หาข้อมูลอีก ไอเด่นอีกชุดหนึ่งเพื่อจะมาประกบกับเลขเพิ่นครับผมครับ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวลองเบิ่งพอบางพี่กับพอเจริญศิลป์มา ประกบเบิ่งได้ครับผมตามต่อครับพี่น้องเนาะหัววันที่ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยว อ่าเก่ามาเชียร์สิผ้าเฮ็ดครับผมครับ ครับปูลพบุรีครับพี่น้องงวดนี้เขาตัวเด่นสองด้วยครับผม ครับสอง ของปูครับผม ว่าไปลักลอยครับพี่น้องเนาะครับสองไปลักสิบครับ ปูลพบุรีครับผม เด็กปู อันเลขกันนี่สองเจ็ดนี่ว่ามันยังนี่ครับผมพอดีวันเกิดปูครับผมครับเสียดายครับพี่น้องเนาะ เลขออกสองหกครับ เซียนกระทุ่มแบนเลขเลขวิ่งนี่เพิ่นก็ถือว่าเดินดีได้ครับพี่น้องครับผม ครับวิ่งลูดนี่งวดนี้เขาทั้งสี่ทั้งหกเลยครับผม กับปูขุนครับพี่น้องปูขุนกับตัววิ่งกับเขาสองหกครับผม แล้วก็มาที่เลขวิ่งลูดกับเขาอีกเขาคือเก่าครับพี่น้องเนาะถือว่า ช่วงนี้ปูก็ถือว่าเดินดีได้อครับผมครับปูขุนครับ พี่พรกับเขาที่เลขเด่นครับผม เด่นสองครับพี่น้องเนาะครับ พี่ประกายครับผมพี่ประกายวิ่งบนเจ็ดกับสองเข่าสองครับผม แล้วก็เลขล่างเพิ่นก็ออกตัวกลับด้วยครับผม สิบล่างแปดหน่วยล่างสี่ครับผม ครับถ้าชุดเต็มก็จะเป็นแปดสี่ครับพี่น้องเนาะออกตัวกลับครับ เลขยี่สิบห้าประตูเพิ่นครับเลขล่างครับ นี่เป็นเลขธูปเด้อครับผมองค์พระพิฆเนศที่ จุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองครับพี่น้องเนาะยี่สิบสอง ยี่สิบสองวันศุกร์บ่ออกครับผมมาออกวันที่ยี่สิบห้าครับพี่น้องเนาะออกย้อนหลังอีกแล้วครับพี่น้อง แปดสี่สี่แปดครับผมเสียดายครับ แล้วก็ เลขธูปที่ว่าน้ำเชี่ยไปแก้บนเด้อครับพี่น้อง ไปแก้บน วันที่ยี่สิบสี่ครับพี่น้องถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งคลิปของน้ำเชี่ย Channel ครับผมเพิ่นไปแก้บนอ่า ไข่ไก่ห้าสิบแผงครับพี่น้องเนาะแล้วก็จุดธูปได้หนึ่งสี่แปดกับหนึ่งสี่เก้าเนี่ยครับผมเพราะว่าเลขตัวสุดท้ายมันขับไข่ขับค่าครับพี่น้องเนาะก็เลยลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็น สี่แปดกับสี่เก้าเนี่ยครับผมไปเข้าตัวนั้นเด้อครับพี่น้องมีพี่น้อง เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภอยู่ครับผมก็ดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวนี้ก็ถือว่าออกไปแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ เลขขององค์พระพิฆเนศครับผม น่าเสียดายครับพี่น้องก็มาเชียร์สื่อแต่วันศุกร์ครับผมวันจันทร์บ่ได้ตาม กลับมาออกครับผม ดวงล้วนๆครับพี่น้องเนาะ ครับ ครับพี่น้องครับผมบรรยากาศก็เย็นสบายครับผมครับเป็นเย็นสบายดีเด้อครับพี่น้องอยู่อุดรครับช่วงนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับได้เห็นกันแล้วเด้อครับผมแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาอ่าที่ นำเชียร์พารวยได้มาสรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งครับผมจังใดก็เป็นกำลังแรงใจให้กับพี่น้อง เอฟ ซี สู้กันต่อครับผมครับจังใดถ้าเกิดว่าเลขเด่นของ เอฟ ซี ที่เพิ่นเดินดีมาเดี๋ยวเก่ามาเชียร์ก็จิมานำเสนอเด้อครับผมครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่า เบิ่งตามสถิติเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขเพิ่นก็มีอยู่สามตัวแล้วก็เดินดีครับการบ้านที่นำเชียร์พารวยสิเฮ็ดก็คือ หาตัวเด่นมาประกบให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอาก็อีกสำนักหลายๆท่านก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้องว่าจะเป็นเซียนเก่าหรือเซียนใหม่ครับพี่น้องครับเบิ่งเป็นข้อมูลเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะทุกๆเซียนทุกๆสำนักเพิ่นก็มีที่เด็ดของแต่ละท่านครับผม ก็จะนำมาเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับผมแนวทางลาวพัฒนา งวดต่อไปครับพี่น้องเนาะยี่สิบเจ็ดกันยายนหกสิบหก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ